เอาเสร็จยังกลุ่มนั้นเสร็จยัง เสร็จแล้ว ร้องให้ยังเนี่ย มาไหนมาดูซิ มีเรารู้จักหมดทุกรูปหรือเปล่าในเนี้ย ถูกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อันไหนบ้างที่เราไม่รู้จัก รูปไหนบ้าง รูปนี้รู้จักไหมรูปนี้เขาเรียกว่ารูปอะไร
ขนมเปียกปูน
รูปอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมูอ่ะอีกรูปหนึ่ง อันนี้เรียกว่า เมื่อกี้เลยที่ตอบ
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหรือสี่เหลี่ยมด้านขนาน จำไว้แล้วเดี๋ยว พี่จะมีสมุดให้หนูบันทึกเนาะแล้วก็บันทึกดูซิอันไหนหนูไม่รู้จักหนูก็บันทึกลงไป